สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณยายมอบเงินคืนอบต.หลังได้รับเงินช่วยเหลือก่อนสุดท้ายชาวเน็ตเห็นจำนวนเงินเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างก็ส่งต่อกันเป็นจำนวนมากเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม Facebook ชื่อว่าสุวรรณาบุญสิงห์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพาคุณยายต้อยมามอบเงิน100 บาทคืนอบต.ตำบลบ้านแป้นอำเภอโพนนาแก้วยายต้อยได้รับความช่วยเหลือเมื่อได้รับผลกระทบจากพายุลมฝนในเดือนที่ผ่านมาเงินจำนวน100 บาททำให้ยายต้อยคิดคิดคิดนอนไม่หลับมาตลอดจนทนเล่าให้น้องสาวฟังขอให้ช่วยเอาเงินส่วนนี้คืนอบต.บ้านแป้นบริหารงานโดยท่านนายกเปิ้ลเพ็งสว่างให้ท่านเอาเงิน100ไปพัฒนาอบต.ของท่านและให้ท่านไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนต่อไปชาวเน็ตมองว่าเงิน100 บาทจะเยียวยาอะไรซื้ออะไรได้จากการที่บ้านพังและทั้งนี้เจ้าของโพสต์ยังได้ลงภาพบริเวณรอบๆอบต.อีกด้วยซึ่งดูรกร้างไม่ได้รับการดูแลอะไรเลยยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวกันด้วยนะครับทุกคนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ